งานนำเสนอ รายวิชา การบริหารสถานศึกษาและการศึกษา เรื่อง การบริหารงานการเงิน การบัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ของโรงเรียน มีสมาชิกในกลุ่ม ดังนี้
สวัสดีครับผมนายปรีชาแก้วบางทราย ครูโรงเรียนบ้านนาคธาตุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสามครับ
สวัสดีค่ะ อรพิน ปัทุมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทัศนะคล่องดี ครูโรงเรียนบ้านชะโนดหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุรชาติคำกรลือชา ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านกลางน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขตหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวจามจุรี อินชัยยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิญญดา ชัยพิเดชค่ะ โครงการพัฒนาการบริหารการเงิน การบัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ แผนงาน บริหารงบประมาณ มาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ สนองกลยุทธ์สพฐ ข้อที่สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการ ลักษณะโครงการ โครงการต่อเนื่อง ระยะเวลาดำเนินการ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักการและเหตุผล โรงเรียนเป็นหน่วยงานซึ่งต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับการเงิน บัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ การบริหารงานดังกล่าวต้องดำเนินไปตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน แต่ในการดำเนินงานยังพบปัญหาความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในหลักการดำเนินงาน การเงิน บัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ ของครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ทำให้การดำเนินงานยังไม่เป็นระบบเท่าที่ควร ฝ่ายบริหารงบประมาณจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาการบริหารการเงิน การบัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานด้านการเงิน บัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ แก่ครูและบุคลากร ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบันและสามารถตรวจสอบได้ วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้ครู บุคลากร มีความรู้และเข้าใจในหลักการดำเนินงาน การเงิน การบัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ สอง เพื่อพัฒนาระบบข้อมูล การจัดทำ จัดเก็บเอกสารการเงิน การบัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ ให้เป็นระบบ ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณได้แก่ หนึ่ง ครูและบุคลากรมีความรู้ในการดำเนินงาน การเงิน การบัญชี พัสดุและสินทรัพย์อย่างถูกต้องร้อยละเก้าสิบ สอง ครูและบุคลากรสามารถจัดทำ จัดเก็บเอกสารงานการเงิน การบัญชี พัสดุและสินทรัพย์ ให้เป็นระบบถูกต้อง เป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ร้อยละเก้าสิบ เป้าหมายเชิงคุณภาพ ได้แก่ โรงเรียนมีระบบการเงิน การบัญชี พัสดุ สินทรัพย์ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีประสิทธิภาพและตรวจสอบได้ วิธีการดำเนินงาน วิธีการดำเนินงานด้านวิธีการได้แก่ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินงานการเงิน การบัญชี พัสดุ และสินทรัพย์ สอง กำหนดประเด็นปัญหา สาม จัดทำและขออนุมัติโครงการ สี่ ประชุมครูและผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการ ห้า แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ หก ดำเนินกิจกรรมตามแผน เจ็ด ประเมินและสรุปผลโครงการ วิธีการดำเนินงานด้านกิจกรรมได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมอบรมให้ความรู้การดำเนินงาน การเงิน การบัญชี สอง กิจกรรมอบรมให้ความรู้การดำเนินงานพัสดุและสินทรัพย์ ระยะเวลาดำเนินกิจกรรม ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งเป็น ศึกษาสภาพปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินงานการเงิน การบัญชี พัสดุและสินทรัพย์ กำหนดประเด็นปัญหา จัดทำและขออนุมัติโครงการ ประชุมครูและผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการ แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ดำเนินงานในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของการดำเนินกิจกรรมตามแผน เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามผลและประเมินผล แบ่งเป็นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปผลและรายงานโครงการ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณ ใช้งบประมาณจากหมวดเงินอุดหนุนจำนวน ห้าพัน บาท โดยมีรายละเอียดการใช้จ่ายดังนี้ ค่าวิทยากรอบรมให้ความรู้การดำเนินงานการเงิน การบัญชี พัสดุและสินทรัพย์ งบประมาณที่ใช้ สองพันสี่ร้อย บาท ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม งบประมาณที่ใช้ สองพันหกร้อย บาท รวม ห้าพัน บาทถ้วน การประเมินผล ดัชนีบ่งชี้ความสำเร็จแบ่งเป็น หนึ่ง ครูและบุคลากรมีความรู้ในการดำเนินงาน การเงิน การบัญชี พัสดุและสินทรัพย์อย่างถูกต้อง วิธีวัดและประเมินผลคือ การสังเกต การสัมภาษณ์ เครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินผลได้แก่ แบบสังเกต แบบสัมภาษณ์ สอง ครูและบุคลากรสามารถจัดทำ จัดเก็บเอกสารงานการเงิน การบัญชี พัสดุและสินทรัพย์ ให้เป็นระบบถูกต้อง โปร่งใส เป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ วิธีวัดและประเมินผลคือ การตรวจสอบเอกสารการเงินการบัญชี การตรวจสอบเอกสารงานพัสดุและสินทรัพย์ เครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินผลได้แก่ แบบตรวจสอบเอกสารการเงินการบัญชี แบบตรวจสอบเอกสารงานพัสดุและสินทรัพย์ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ในการดำเนินงาน จัดทำเอกสารการเงิน การบัญชี พัสดุ และสินทรัพย์อย่างถูกต้อง โปร่งใส เป็นระบบ และสามารถตรวจสอบได้